นวัตกรรมการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งเน้นการนำดิจิทัลและ เอ ไอ มาเป็นกลไกขับเคลื่อนคุณภาพผู้เรียน และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากร ให้มีสมรรถนะด้านดิจิทัลอย่างรอบด้าน
ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ การใช้ เอ ไอ ไม่ใช่เพียงเรื่องของเทคโนโลยี แต่คือเครื่องมือในการขยายโอกาสการเรียนรู้ แบบ Anywhere Anytime Learning และส่งเสริมทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด กรมส่งเสริมการเรียนรู้จึงได้กำหนดให้ผู้บริหารการศึกษาทุกจังหวัดผ่านการอบรมและพัฒนาในประเด็น เอ ไอ for Education เพื่อสร้างผู้นำที่พร้อมนำเทคโนโลยีไปสู่การปฏิบัติจริง
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสมุทรปราการ ได้กำหนดการนำนวัตกรรม เอ ไอ มายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเป็นประเด็นท้าทายหลัก โดยท่านผู้บริหารได้ประกาศนโยบายชัดเจน ให้ทุกศูนย์การเรียนรู้และสถานศึกษาในสังกัดนำนวัตกรรมดิจิทัลมาใช้พัฒนาผู้เรียน แนวทางที่เราเริ่มต้น คือการพัฒนาบุคลากร เราได้จัดให้ผู้บริหาร ครูและเจ้าหน้าที่เข้ารับการอบรม Upskill Reskill ด้าน Digital Literacy และทักษะการใช้ เอ ไอ เพื่อการเรียนการสอน จากนั้นจึงนำความรู้มาประยุกต์ใช้กับผู้เรียนอย่างเป็นระบบ
หนึ่งในนวัตกรรมที่เป็นผลงานสำคัญ คือ หนึ่ง ระบบการบริหารจัดการข้อมูล เอกสารธุรการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สถานศึกษา และผู้เรียนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อความคล่องตัว รวดเร็ว Anywhere Anytime Anytime สอง คลังความรู้ดิจิทัล เอ ไอ Knowledge Repository ซึ่งรวบรวมบทเรียนสำเร็จรูป หนังสือเรียน และสื่อการสอนออนไลน์ ที่ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลา ผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานสกร คลังความรู้นี้ไม่เพียงเป็นแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ แต่ยังมีระบบ เอ ไอ วิเคราะห์พฤติกรรมผู้เรียน เพื่อเสนอเนื้อหาและกิจกรรมที่เหมาะสมกับความสามารถของแต่ละคน ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการและผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน สาม การนำ เอ ไอ มาช่วยในการวัดและประเมินผลผ่านแพลตฟอร์ม Pre-N-Net การทดสอบ N-Net เสมือนจริง เพื่อทราบจุดบกพร่องและนำมาพัฒนาเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการทดสอบการศึกษานอกโรงเรียนระดับชาติ N-Net และสถานศึกษาทั้ง หก แห่งได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติกับนวัตกรรม เอ ไอ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการ มีนวัตกรรม เอ ไอ เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน แบบทดสอบออนไลน์ ใบความรู้ออนไลน์ และการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระประแดง มาพร้อมกับเกมกระตุ้นสมองก่อนเรียน คลังแบบทดสอบ หนังสือเรียนที่ครอบคลุมทุกรายวิชา ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและบทเรียนออนไลน์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพระสมุทรเจดีย์จัดทำระบบจัดเก็บข้อมูล เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้หรือค้นคว้าหาข้อมูลเนื้อหารายวิชาต่างๆ และติดตามงานข่าวสารและกิจกรรมของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางพลี นวัตกรรมการสร้างแบบทดสอบออนไลน์ ด้วยแอปพลิเคชัน EduCafe เพื่อนำแบบทดสอบไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนจำลอง Special News ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางเสาธง กับนวัตกรรมเกมการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทุกรายวิชา เพื่อให้ผู้เรียนสนุกกับกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ผ่านเกมที่ครูผู้สอนออกแบบขึ้น และเหมาะสมกับรายวิชาต่างๆ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบางบ่อ มาพร้อมกับเกมสื่อการสอน ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยรูปแบบเกมที่มีความหลากหลาย พร้อมกับแบบทดสอบหลังเรียนที่ครอบคลุมทุกรายวิชา
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ นักศึกษานอกระบบในจังหวัดสมุทรปราการ สามารถยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการสอบ เอ็น เน็ต สูงกว่าค่าเฉลี่ยประเทศอย่างต่อเนื่อง และครูผู้สอนเองก็มีสมรรถนะในการใช้เครื่องมือดิจิทัลที่ทันสมัยมากขึ้น เรายังได้รับการยอมรับในระดับประเทศว่าเป็นจังหวัดต้นแบบด้านการใช้นวัตกรรม เอ ไอ เพื่อการศึกษา ซึ่งถือเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้เดินหน้าพัฒนาต่อไป
ความสำเร็จครั้งนี้ยืนยันได้ว่า เอ ไอ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คือกุญแจสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม จังหวัดสมุทรปราการของเราได้พิสูจน์แล้วว่า หากเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ใช้ข้อมูลและนวัตกรรมเป็นเครื่องมือ เราสามารถยกระดับคุณภาพผู้เรียน และสร้างสังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืนได้จริง สุดท้ายนี้ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า แนวทางของจังหวัดสมุทรปราการ จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกจังหวัดเดินหน้าพัฒนา เอ ไอ เพื่อการศึกษาไทยต่อไป